ศุภณัฏฐ์พูดถึงสถานีต่อไป หากต้องลาบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แบงค์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ดาวยิงจอมถล่มประตูของทีมชาติไทย พูดถึงจุดหมายปลายทางต่อไปของตัวเอง ที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ หากต้องอำลาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แบงค์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทย แห่งทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีก เปิดเผยผ่านไลฟ์สดทางอินสตาแกรม คุยกับรีซอร์ธีรเทพวิโนทัย กองหน้าของชลบุรี FC ว่าใฝ่ฝันที่จะย้ายไปค้าแข้งในลาลิก้าสเปน หากต้องอำลาต้นสังกัดปัจจุบัน ศุภณัฏฐ์กล่าวว่า หากในอนาคตต้องย้ายออกจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตนต้องการจะไปเล่นในลาลิก้าของประเทศสเปน เหมือนกับธีรศิลป์แดงดาที่เคยไปมาแล้ว ลาลิก้าสเปนเป็นลีกที่แข็งแกร่ง ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่หวังว่าจะมีโอกาสไปพิสูจน์ว่าผมมีศักยภาพดีพอที่จะไปเล่นได้ และหากว่าในอนาคตความตั้งใจดังกล่าวเป็นความจริง ก็ถือว่าตนประสบความสำเร็จในชีวิตการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้ว สำหรับศุภณัฏฐ์ เหมือนตา มีโปรแกรมช่วยทีมชาติไทยทำศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 3 นัดสุดท้าย พบอินโดนีเซียในวันที่ 8 ตุลาคม เยือน UAE วันที่ 12 พฤศจิกายน และพบมาเลเซีย วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้